โอ้ย โอ้ย พออยู่พอกิน ได้ คนละประมาณสิบกว่าต้นนะครับ สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูมอนเบอรี่นะครับที่ผมเคยแจก พี่ๆน้องๆทางช่อง YouTube ไปนะครับใครที่คอมเมนต์ก็ ผมก็ส่งไปให้แล้วนะครับเป็นไงบ้างครับ เนี่ยของผม ตัดนะครับของผมตัดแล้วมัน ตัดแล้วให้น้ำนะครับมันก็ออกเลยตอนนี้เป็นหน้าแล้งนะครับ เนี่ยออกเยอะเลยนะครับ เนี่ย หวานนะครับหวาน ถือว่าใช้ได้นะครับ ดกมากเลยนะครับ มอนเบอรี่พันธุ์นี้ นี่ผมแจกไปนะครับ คนละประมาณสิบกว่ากิ่งนะครับ คนละประมาณสิบกว่าต้นนะครับ ไม่รู้ว่าไปชำขึ้นหรือเปล่าเนาะ ถ้าชำขึ้นก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูไก่ด้วยนะครับที่ ผลผลิต ที่เราปล่อยออกไปไม่ทันนะครับ ผลผลิตที่เรา ขายไม่ทันนะครับบางครั้ง ก็มันจะมีพวกมะละกอนะครับ กล้วย ผมก็เอามาให้ไก่พวกนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูผลงานก่อน นะครับดูนะครับ พออยู่พอกิน ได้ ได้ประมาณแปดฟอง นี่แปดฟองนะครับเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย นะครับ โอ้ย โอ้ยแตกซ้ำ โอ้ย แตกไปหนึ่ง จับไม่ดี นะครับ ไข่ไก่พวกนี้เป็นไข่ไก่อินทรีย์นะครับ ที่ผมทำสูตรอาหารขึ้นมา ก็ให้กินพวก ลำนะครับลำแล้วก็ ผสมกับหญ้าเนเปีย แล้วก็ให้กินพวก มะฮุงนะครับ ให้กินพวกมะละกอสุกพวกกล้วยนะครับ มันก็ ออกอยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตัวนี้คือ ไข่ ตัวไหนที่เราจับได้นะมันจะมันจะ มันจะไอ มันจะออกไข่นะครับ แรงว่าพวกนี้ไม่ให้จับ เนี่ยสำหรับพวกนี้ก็เป็นปุ๋ยของผมนะครับ ปุ๋ยพวกนี้เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับในการตอนเราเอาไปใส่ต้นไม้นะครับ ไก่ก็มีประโยชน์ ยังไงก็ ทำไว้หลายๆอย่างนะครับในสวน เนี่ย ตอนนี้นะเหลือประมาณยี่สิบตัวเพราะว่า วันนั้นหมามันเข้านะครับหมาเข้าก็ โดนไปเกือบ ยี่สิบตัว ก็ หนักหนาสาหัสนะครับแต่ก็ เขาก็รับผิดชอบนะครับเอาเงินคืน ผมคิดตัวละประมาณสี่ร้อยกว่าบาท นะครับ โอเคพามาดูนะครับ ชีวิตชนบท เรียบง่าย ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ